สวัสดีค่ะ วันนี้แม่วันนะคะแม่วันจะพามาทำผัดหมี่ไวๆนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำเนาะ วัตถุดิบก็จะมีเส้นไวๆแช่น้ำประมาณ3นาทีนะคะ มีไข่เป็ดไข่ไก่ มีน้ำมันพืช มีน้ำตาลปึก มีน้ำมะขามเปียก มีต้นหอมชูรสรสดี มีน้ำมันหอย มีกระเทียมสับเนาะ แล้วก็มีซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็มีเต้าเจี้ยวค่ะ เครื่องปรุงก็มีอยู่แค่นี้นะคะ วัตถุดิบก็มีอยู่แค่นี้นะคะ แบบจะผัดแบบง่ายๆนะคะ ผัดแบบบ้านๆนะคะ ผัดไม่มีอะไรมาก ผัดใส่ไข่ธรรมดานะคะ ค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวตามแม่วันมานะคะ ตามแม่วันลงไปผัดนะ ไปทำดูวิธีการผัดนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะ ตอนนี้ตั้งกระทะไฟร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่หมดเลยค่ะยาย ค่ะ เกลี่ยหน่อยนึงค่ะ เอาตูดลงก็ได้ เอาหัวลง ค่ะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนาะ เราจะทำเป็นไข่นะคะ เราจะไม่ทำเป็นแบบไข่มอแบบหั่นฝอยนะ เราจะตีไข่ทำแบบละเอียดเลยเนาะ ทำเหมือนไข่คนนะคะ เอาลงมาเลยค่ะยาย เดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะยาย อย่าพึ่ง เราจะให้ไข่ขาวไข่แดงมันแยกออกจากกันเนาะ จะไม่ให้มันเป็นแบบสีเหลืองหมดอ่ะ จะให้มันเห็นสีขาวสีเหลืองด้วย อ้าว เกลี่ยแล้วค่ะยาย ตีเลยค่ะ ตีแตกแล้ว แยกออกจากกัน แยกไข่ขาวไข่ แยกออกจากกันหน่อยนะคะ ประมาณนี้ไฟอ่อนเลยค่ะยาย แยกออกไปนิดนึงค่ะ คนให้ในระดับหนึ่ง โอเค ทีนี้เราก็จะพักไข่ขึ้นมาก่อนเนาะ หรี่ไฟนิดนึงนะคะ เราจะพักไข่ขึ้นมาก่อนนะคะ ใส่จานไว้ก่อนก็ได้ค่ะยาย ค่ะ ตอนนี้เราพักไข่ขึ้นมานะคะ อันนี้ลักษณะเหมือนกับไข่คนเนาะยายเนาะ ต่อไปค่ะ ใส่น้ำมันอีกหน่อยนึงค่ะ ใส่ลงไปได้ค่ะยายไม่เป็นไร ใส่กระเทียมเจียว ค่ะ เราจะเจียวกระเทียมให้เหลืองๆก่อนเนาะ ค่ะหลีไฟลงไปนิดนึงทีนี้เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ค่ะ ค่ะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยค่ะยาย ค่ะหลีไฟก่อนนะ น้ำตาลปึกลงมาเลยค่ะยาย ค่ะน้ำตาลปึกนะคะ แล้วก็ชูรสรสดี ค่ะ ซีอิ๊วดำ ค่ะพอแล้วค่ะยายเดี๋ยวดำไปแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ค่ะแล้วก็เต้าเจี้ยว ใส่เลยค่ะแล้วก็น้ำเปล่ามาหน่อยนึงค่ะยาย นิดหน่อยนะคะยาย เดี๋ยวไหนดูสิค่ะยายใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยค่ะใส่หมดเลยค่ะ คนเลยค่ะยาย เราจะออกปรุงเนาะมันจะออกเปรี้ยวหวานเนาะยายเนาะออกสามรสเนาะ จะออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มเค็มตะแล่มตะแล่มเนาะ ตะแล่มตะแล่มค่ะ เดี๋ยวยายชิมดูก่อนนะคะ เป็นไงบ้างยาย ต้องเพิ่มอะไรไหมคะ ตัดน้ำ ตัดน้ำปลานิดนึงค่ะยาย เติมน้ำปลานิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาหน่อยนึงค่ะโอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปเอาเส้นลงมาเลยนะคะยาย ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะยายใช้ตะเกียบช่วยดีกว่าเนาะ ค่ะ เราจะต้องใช้ตะเกียบกับตะหลิวช่วยนะคะค่ะ ค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะอย่าใช้ไฟแรงนะใช้ไฟแรงแล้วบางทีมันเส้นมันยังไม่น้ำยังไม่ดูดเข้าไปในเส้นนะ น้ำจะแห้งซะก่อน ค่ะเขี่ยไว้ก่อนค่ะยายค่ะ เหมือนเราโดมอ่ะเนาะเหมือนเราโดมข้าวโดมไว้นิดนึงด้านข้างค่ะ ถ้าใครชอบเส้นนิ่มก็ใส่น้ำเยอะหน่อยเนาะยายเนาะ เอาไปลงไปนิดนึงดีไหม กลับลงไปหน่อยนึง เขย่าเขย่าพยายามใช้ตะเกียบนะคะเวลาผัดเส้นเราต้องใช้ตะเกียบช่วยนะ เราใช้ตะเกียบช่วยแล้วเราเขย่าเขย่า เราใช้ตะเกียบเขย่าเขย่าช่วยได้เยอะเลย เส้นมันก็จะไม่เละ เอาละ เส้นโอเคไหมยายอมน้ำแล้วเนาะ ทีนี้เราก็ใช้ไข่เนาะใส่ไข่ที่เราทำเป็นเหมือนไข่คนนะคะ เอาลงมาเลยค่ะ ใส่ไข่นะคะใส่ไข่ ต้นหอมมาเลยค่ะยาย ขั้นตอนสุดท้ายนะขั้นตอนสุดท้ายเราจะเปิดไฟแรงนะคะ ใช้ตะเกียบช่วยนะคะยาย ใช้ไฟแรงเยอะก็ได้โอเค กลับอีกสัก 2-3 ทีก็จบเนาะเดี๋ยวไอ้ต้นหอมมันสุกไปแล้วมันจะไม่อร่อย ให้ต้นหอมสลดนิดนึงก็พอแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะขั้นตอนสุดท้ายเนาะปิดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่วันจะไปเสิร์ฟดูนะเสิร์ฟจานนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะผัดเส้นหมี่ไวๆนะคะผัดเหมือนผัดซีอิ๊วนะคะตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะแม่วันพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ค่ะมันเป็นเมนูจานด่วนนะง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรมากเนาะ วันนี้ก็เอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ ผัดไวๆนะคะ ค่ะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะหน้าตา ใส่ไข่เป็ดกับไข่ไก่นะคะ สีสันก็ออกมาประมาณนี้นะคะ รสชาติก็จะออก หวานนำเปรี้ยวตามเค็มตามนะออกตะแล่มตะแล่มนะคะให้โดดหวานนิดนึงแล้วก็เปรี้ยวตามนะคะถ้าคนไหนชอบทานก็ บีบมะนาวใส่พริกป่นใส่น้ำตาลใส่ถั่วนะคะใส่ถั่วป่น ค่ะถ้าคนไม่ชอบมะนาวก็ใส่พริกน้ำส้มได้นะคะค่ะคลิปนี้เอาแค่นี้นะคะง่ายๆนะคะจานด่วนนะคะผัดซีอิ๊วจานด่วนนะคะ ค่ะผัดเส้นไวๆ ใส่ต้นหอมค่ะขอบคุณนะคะถ้าคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ